อัสสลามุอะลัยกุมค่ะวันนี้น้องบีมจะพามาเที่ยวเส้นทาง แหล่งท่องเที่ยวของอำเภอ ยะรังนะคะ ที่แรกนะคะ เริ่มต้นด้วยเมืองโบราณยะรังค่ะ ไปดูข้างในกันเลยค่ะ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์ตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์ ขอแสดงความยินดีกับน้องบีนนะครับที่ได้มายะรัง
ค่ะ
นะครับ เที่ยวชมเมืองโบราณยะรัง ในฐานะผมเป็นประธานกรรมการชุมชนท่องเที่ยว ตำบลยะรัง
อัสสลามุอะลัยกุมค่ะ
ครับ
เอ่อแบร์ชื่ออะไรคะ
ชื่อมะกอเซงฮะซานะครับ
อยากรู้ความเป็นมาของอันนี้
เป็น ยารุความเป็นมานะครับ ที่นี่ก็คือเป็น สองพันปีที่แล้วเป็นอาณาจักรลังกาสุกะนะครับเป็นอาณาจักรลังกาสุกะ ก่อนที่เราจะขุดมันจะเป็นเนินเลยนะครับ
อ๋อ
ก็เป็นลักษณะเป็นเนินเลย เมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด แล้วก็คนศิลปากรก็สำรวจแล้วก็เจอแล้วก็ขุด
อืม
ประมาณสามปีจะได้เป็นตัวเจดีย์นะครับเป็นเจดีย์นะครับ
อ๋อเป็นเจดีย์
สองพันปีที่แล้วคนลังกาสุกะก็ส่วนมากก็จะมาบูชาในเจดีย์
อ๋อ
ครับ
เป็นเจดีย์ของ
ของคนลังกาสุกะ
อ๋อ
ที่นี่เป็นอาณาจักรลังกาสุกะ
อ๋อค่ะ เป็นศาสนาอะไรอะ
ศาสนาฮินดูพราหมณ์ปนกับศาสนาพุทธมหายานะ
อ๋อค่ะ
เขาไปเที่ยวที่จีนก็จีนก็ เปลี่ยนตัวเป็นวัฒนธรรม จีนเขาเรียกว่า
ตอนนี้อยู่ที่ฟาร์มสี่วังสานะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูนะคะว่าข้างในมีอะไรบ้าง ตามมาเลยค่ะ เอ่อแนะนำตัวหน่อยค่ะ
ผมผู้ใหญ่ มะรอนิงซอนเนะหมู่สองบ้านเยแร
คนที่นี่ส่วนมากจะทำเศรษฐกิจอะไรบ้างคะ
คนที่นี่ส่วนมากจะทำทำนาแล้วก็สวนปาล์ม แล้วก็กรีดยางแล้วก็ทำ พืช พืชผัก พืชผักนิดๆหน่อยๆ พอกินพอใช้ เหลือก็คือไว้ขายนิดๆหน่อยๆ อาชีพแบบทำภาษาคนบ้าน
แบบประหยัดพอเพียงใช่ไหม
ๆเศรษฐกิจพอเพียงเชิญเชิญแบบเศรษฐกิจพอเพียงเลย ที่นี่จะเป็นศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงของระดับอำเภอเลยก็ว่าได้เพราะว่าตอนนี้เราเราดูสภาพมันมัน
อืม
เพราะว่าปีนี้มันน้ำท่วมใหญ่ไง ก็เลยพวกอ่าแคร่ผักยกแคร่อะไรมันโดนน้ำท่วมหมดเลยนี่เราจะปรับปรุงใหม่ เป็นที่ประชุมเป็นที่ อ่าก็เขาเรียกว่า ศูนย์เรียนรู้เกี่ยวกับเกษตร ปลูกผักอะไรที่นี่ส่วนมากจะมีนักศึกษาก็จะมาหาความรู้ที่นี่
ค่ะ
เกี่ยวกับเกษตรนั่นแหละ
ค่ะ
เพาะปลูก
ค่ะ ก็อยากจะถามว่าความเป็นมาของสะพานนี้นะคะ เป็นมาได้ยังไงคะ
ความเป็นมาที่ว่าเราจะสร้างสะพานนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แรกๆเราจะมีสะพานไม้ไผ่ก่อนอยู่อยู่ตรงจุดนู้น
อืม
แล้วก็ ที่ว่าจะต้องสร้างสะพานสลิงนี้เพราะว่าชุมชนคนในหมู่สองบ้านเยแรเนี่ยส่วนมากไปทำอาชีพเกษตรกรฝั่งนู้นไง จะไปทำปลูกข้าวโพดปลูกข้าวเพราะมันทางนู้นมันเป็นไร่นาหมดเลย
อืม
สมัยก่อนพอมาตอนนี้มัน คนไม่มีทำนาทำอะไรก็คือปลูกปานหมดเลยตอนนี้ก็ไม่มีสวน เพราะว่าทำสะพานนี้ให้ความสะดวกกับชาวบ้านที่ว่าจะไปทำสวนทำเกษตรในฝั่งนู้น
อ๋อค่ะ แล้วก็อยากถามว่าสะพานนี้กี่ปีแล้วคะ
สะพานนี้สร้างมาก็ หกสิบกว่าปีกับเจ็ดสิบปีแล้ว
อืม
เฉพาะสะพานนี้ ถ้ารวมกับสะพานข้ามไม้ไผ่ก็ประมาณเกือบร้อยร้อยกว่าปีกับร้อยปีแล้ว
แต่ยังแข็งแรงมากเลย
อ่านี่เราได้งบประมาณจากอบตมาซ่อมสองปีที่แล้วเราเปลี่ยนหมดเลยนี่สาย
อืม
สายสลิงพวก ไม้พวกอะไรนี่คือเปลี่ยนใหม่หมดเลยคือเราจะต้อนรับนักท่องเที่ยวโดยตรงเลย
ค่ะ สามารถมาเที่ยวได้ปกติเลยใช่ไหมคะ
สามารถมาเที่ยวได้ปกติเลยเพราะว่าที่นี่รับรองความปลอดภัยไม่มีอะไรเลย
โอเค เชิญชวนทุกคนนะคะมาเที่ยวสะพานสลิงบ้านยือแรหมู่สองนะคะ สะพานนี้นะคะมีอายุประมาณเจ็ดสิบกว่าปีนะคะ ซึ่งทุกคนสามารถมาถ่ายรูปได้ปกติเลยค่ะ วิวก็จะธรรมชาติมากเลยค่ะ สถานที่ต่อไปนะคะที่จะพามาดูนะคะ ก็คือชุมชนตีมีดนะคะ บ้านเตาสันค่ะ หมู่ห้า อำเภอยะรังค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ อ่าอายอแนะนำตัวหน่อยค่ะ
ผมชื่ออับดุลรอซะ นามสกุลสามแส บ้านเลขที่หกสิบหมู่ห้าตำบลยะรัง
ค่ะ
ครับ
ค่ะ ตีมีดอะไรบ้างคะ
เกือบทุกอย่าง
ทุกอย่างเลยใช่ไหมคะ
ครับครับ ที่คนสั่งมาแบบไหนแบบไหนก็ เข้ามาครับ
สั่งอะไรมาก็คือทำแบบนั้นเลย
ครับครับ
อ่า โอเคค่ะ อ่ายอชื่ออะไรคะ
ชื่ออับดุลรสิตเชครับ
อ๋อแล้ว มีส่วนส่วนทุเรียนส่วนนี้เป็นส่วนตัวหรือว่าเป็นกลุ่มส่วนตัวใช่ไหม
เป็นของส่วนตัว เป็นเป็นของส่วนตัว
อ๋อแล้วแล้วมีเป็นกลุ่มด้วยเหรอคะ
แล้วก็ ปลูกแต่ละแปลงแต่ละแปลงมารวมกันเป็นกลุ่ม
อ๋อ
ที่ตั้งเป็นกลุ่มใหญ่เพราะว่าเป็นที่นี่เป็นศูนย์เรียนรู้ของ แปลงใหญ่
อ๋อ
มีสมาชิกกลุ่มมาเรียนรู้ที่นี่ แล้วก็มาขยายไป พัฒนาที่แปลงของเขา เพราะ เราจะรวมผลิตผลไปขายเป็นกลุ่มมันได้ราคาดี
ค่ะ แล้วความเป็นมาเป็นไงคะ ทำไมถึงปลูกทุเรียน
ความ ความเป็นมาเพราะว่า พื้นที่แถวหมู่ที่หกตำบลยะรังในนี้เป็น พื้นที่ เหมาะสมกับการปลูกทุเรียน
อืม
เลยมารวมเป็นกลุ่ม แต่ละกลุ่มแต่ละแปลงนั้น เรามา อุดหนุนกันปลูก
ค่ะ
ทุเรียน
แล้วหนึ่งต้นเนี่ยใช้เวลานานไหมถึงจะโตแบบ
ก็อันนี้อายุประมาณห้าปี
อืม
อันนี้ประมาณห้าปีแล้วก็ ปีก่อนออกดอกแล้ว แสดงว่าสี่ปีนี้ออกดอกได้ผลแล้ว
อ๋อ ก็คือสี่ปีได้ลูก
ได้ลูก
อ่า มาเที่ยวกันเยอะๆนะคะ